จริงใช่ไหมแล้วยืนยันให้หนูยันแนทบอกเหรอ เขาไปสืบมาอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เอออ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค น้องจะพิมพ์เลิศมากเลยค่ะ CEO ของแท้โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จะเทสเจ๋งแล้ว150 ml ต่อน้ำ หนึ่ง ซองต่อน้ำ150 ml อ่ะกดกันเลยนะครับทุกคนอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วกูต้าขอ200 บาทแล้วเดี๋ยว ใครรอสบู่ดีๆเดี๋ยวรอเที่ยงคืนนะคะระบบจะเปิดให้อีก100บ้านตอนนี้100บ้านเราเรียบร้อยแล้วเรากำลังทำการแพ็คเป็นไง น่ารักปะ ไม่ต้องรอนาน ไลฟ์แล้วแพ็คเลย จบ ไลฟ์และแพ็คเลยครับเอาแบบคนที่แบบว่า เร็วเอาให้ถึง200เสีย กูต้าหนา กูต้าหนา แล้ว